เอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับพี่อ๋องครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่อ๋องครับตลาดหุ้นบวกขึ้นมาน่าชนไฮเมื่อวันจันทร์ จะย่อหรือจะไปต่อครับ
ครับ ก็เป็นภาพการ rebound นะครับแต่ที่ ปรับตัวลงไปวันจันทร์ 80 จุดนะครับตรงนี้ก็เป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็จะมี
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีแนวอยู่ที่ประมาณ1455ครับตรงนี้1455นะแล้วก็ ถัดไปเนี่ยอยู่ที่แถวประมาณ1470ครับ
1470ครับ
ครับก็มองเป็นภาพการ rebound นะครับจากที่ปรับตัวลงมา80จุดนะครับผม
อืมครับพี่
ครับครับ
แล้วตลาดลักษณะแบบนี้ควรที่จะกลัวหรือควรที่จะกล้าดีครับ
ก็ ตอนนี้เก็บความกล้าไว้ก่อนเก็บความกล้าไว้ตอนซื้อต่ำ 1,400 นะตอนนั้นนะ ค่อยกล้านะครับเก็บความกล้าไว้รู้ตอนนี้คือเขิมมากกล้ามากเดี๋ยวเก็บ
ครับ
ความรู้สึกอันนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปซื้อตอนมันลงต่ำกว่าไป 1,400 จุดนะครับเพราะว่าดูแล้ว ภาพจริงๆมันก็ ความผันผวนของตลาดก็ยังคงอยู่มีอยู่นะแต่ว่ามันต้องติดตามอัปเดตวันต่อวันจาก
อืม
ผู้ติดเชื้อซึ่งอันนี้ ก็ต้องติดตามคือ ทุกวันทุกวันนะถ้าแบบผู้ติดเชื้อมันแบบเหมือนแบบเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นภาพของการปรับตัวลงอันนี้ก็คือแบบ
ครับ
ขึ้นมาจากเรื่องที่แบบ จะไม่ล็อกดาวน์ทั้งประเทศแต่ตลาดก็น่าจะรู้แล้วนะนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าการประกาศ ในวันนี้นะครับมันไม่ได้แบบ
ครับ
ปิด กิจการบางแห่งอย่างเงี้ยห้ามเนี่ยเป็นแค่แบบเหมือนแบบกำหนดโซน แต่ละพื้นที่มันก็เป็นแค่รายงานนะครับแต่ถ้าแบบตัวเลขมัน เปลี่ยนแปลงวิ่งขึ้นวิ่งลงมันก็จะ เปลี่ยนไปตามมาตรการที่มันจะเข้มงวดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็ความผันผวนก็ยังคงอยู่นะครับซึ่ง ได้ข่าวเหมือนจะไปตรวจที่ตลาดไทยแล้วนะครับ
ครับ
ก็ถ้า เจออีกก็อันนี้ก็ต้องระวังเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดนะเพราะว่า
อืม
พรุ่งนี้น่าจะปรากฏที่ตลาดไทยนะครับในเชิงรุกว่า มีแรงงานต่างด้าวเยอะเหมือนกันนะครับแล้วมันมีเชื้อหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับก็ ภาพก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับคือ อย่ากลัวมากแล้วกันนะครับแต่ก็อย่ากล้ามากเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการแบบการเทรดอยู่ตอนนี้นะครับเป็นภาพของการเทรดอยู่ ก็เล่นยังเล่นแลตัวได้อยู่นะครับอย่างตอนเช้า
ครับ
ก็แนะนำไทยคมไปนะครับก็ ถึงเป้าแล้วนะครับ
ไทยคมใช่ไหมฮะ
ก็เป็นภาพของการ ใช่ครับเป็นภาพของการ take profit นะครับแถวๆนี้คือตลาดมันขึ้นเราก็ได้ประโยชน์จาก
ไทยคม
การเทรดไปนะครับแต่ว่าตลาดมันไม่ได้แบบเป็นปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเนี่ยเราก็คือซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายอย่างเงี้ยอาศัยแบบ
ครับ
sentiment ที่มันยังแบบ เหมือนแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่อย่างเงี้ยเล่นเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ขายเนี่ยแล้วอย่างที่บอกความผันผวนมันยังคงอยู่เนี่ยก็จากที่กำไรก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบเสมอตัวหรือขาดทุนได้หรือว่าแบบเข้าปิดจังหวะ
อืม
ไปใกล้แนวต้านอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะขึ้นต่อมันก็มีน้อยนะครับตอนนี้ก็
ครับ
เน้นการเทรดไปต่อนะครับซึ่งพอร์ตหลัก จะซื้อลงทุนอีกครั้งนึงเนี่ยก็แนะนำ ใช้แนวเดิมสัดส่วนเดิมนะครับก็คือ แนวแรกก็คือที่1380ถึง1,400เนาะแล้วก็ถัดไป1350แล้วก็
ครับ
แนวที่3ก็คือประมาณ 1,300 ถึง 1,310 จุดนะครับสัดส่วนก็30
อืม
50แล้วก็20
ครับ
นะครับถ้าใครซื้อไปแล้วตอน ที่วัดหนึ่งมาลงไปหลุด 1,400 ลงไป1390นะครับโอเคก็
ครับพี่
รอล็อตที่เหลือในการซื้อเพิ่มนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ซื้อก็
อืม
ใช้แผนเดิมอยู่นะครับ
ครับ
สำหรับการ ซื้อลงทุนนะถ้าเป็นแบบ ตัวหุ้นก็ยังเน้นเหมือนเดิมคือน้ำมันโรงกลั่นปิโตรเคมีนะครับยังซื้อกลุ่มพวกนั้นนะครับแต่ถ้าซื้อตอนนี้ก็จะเป็นหุ้นเก็งกำไร ที่แนะนำนะครับ ก็ตอนเช้าไทยคมไปแล้วก็ take profit พีเชียดก็
ครับ
เอ๊ะหรือว่าพีมามาดีนะจำไม่ได้ละพีเชียดหรือเปล่า
พีเชียด พีเชียดป่ะ
ที่แนะนำมาตอนเช้านะใช่ไหม
ครับ
ก็ยังถือได้นะครับไปขายที่ประมาณ8 บาทนะครับ
ถือไปขาย8 บาทครับ
ใช่ครับผมส่วนพีมาดีนะครับ
ถ้าเกิดมันย้อนกลับมาตรงไหนต้องระวังไหมครับ
อะไรนะครับ
จะถ้ามีจุดคัดไหมครับ
นี่ครับก็ตัวพีเชียดนะครับ ต่ำกว่า แถวแถวบริเวณ 7.25 cut loss นะครับ
7.25 คัดครับ
ครับพีมาดีนก็ ต้องรอย่อหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ ค่าประมาณ 7.6 7.7 ได้นะครับต่ำกว่า 7.4 cut loss ด้านบนมีประมาณ
7
8.50
8.50ครับต้าน
นะครับก็ เป็น ตัวแทนคมนะวันนี้ให้ take นะครับที่ปรับตัวขึ้นมาที่แนะนำไว้ตอนเช้า
ครับ
แล้วก็ ตัวที่เหลือก็สามารถถือได้ครับถ้าไม่ต่ำกว่ากรอบล่างที่บอกครับผม
ครับพี่อ่ะทีเฟกครับพี่
ครับ ประมาณนี้ครับที่เฟก ก็ ตอนเช้าให้ short ไปนะครับมันก็ขึ้นทะลุทะลวงมาละก็เป็น
คัดต้องคัดกันละ
การ cut ไปละนะครับเปิดใหม่เดี๋ยวรอก่อนอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยว ดูทิศทางก่อนละกันเพราะนี้ก็ ความผันผวนก็ เกิดขึ้นนะครับขึ้นขึ้นลงลงมันก็
ใช่
คาดการณ์ยากเหมือนกันในการเล่นหรือว่าแบบเล่นช่วงเนี้ยนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังไงก็ออกมาก่อนนะครับ ถ้าเป็น short ไว้ตามที่แนะนำไปในตอนเช้านะครับแต่ก็ต้องออกนะเพราะว่า
ครับ
จุดออกมันไกลจากจุดตรงนี้เยอะเลยนะครับ
ครับ
ต้องคัด จำกัดความเสี่ยงไปละนะครับเปิดใหม่เดี๋ยว รอก่อนนะครับส่วนตัว
ได้
TOH21 นะครับตัวทองคำเนี่ยก็เป็น
G O ตัว21ใช่ไหมพี่ G O Z 21ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น21เป็นย่อรองนะครับก็ แบ่ง2ไม้นะครับแบ่ง2ไม้ก็คือที่
G O
1870 1860นะครับแล้วก็ ต่ำกว่า1850ครับลอส
G O H 21อืม
ครับใช่ด้านบนมีแถวประมาณ1895แล้วก็
อืม
ประมาณ 1,900 เหรียญครับ
1,900นะครับตรงนี้ให้ ลองนะครับ
ใช่ครับรอย่อลองครับผม
ย่อลองครับ ได้ครับพี่อ๋องพี่อ๋องดูเดลต้าให้หน่อยดิทำไมมันขึ้นสูงอย่างนี้มันคลื่นอะไรยังไงเนี่ยมันไปขนาดนี้
ครับ ครับ ก็โอ้โหเก่งจริงนะตัวเนี้ยนะครับ
โอ้ มันเป็นคลื่นอะไรเนี่ยทำไมมันไปต่อขนาดนี้อะพี่
มันก็เป็น impulse wave นะครับปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับ ถ้า ดูเนี่ยน่าจะเป็น อยู่ในคลื่น5ของคลื่น3นะแต่5มันเป็นแบบ5x10 นะครับ
คลื่นห้าของสาม
5 เป็นคลื่นยืดขยายนะครับ ก็เล่นได้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับคือเมื่อไหร่เลิกกันเนี่ยก็ ดูแล้ว มันก็ดอยเลยนะถ้าใครออกไม่ทัน
โอ้นี่มันขึ้นมาโอ
นะครับเพราะว่า มูลค่าพื้นฐานมันแบบโอ้มันไปไกลมากแล้วอะเทรด
้
PE โอ้เท่าไหร่ไม่รู้เป็นร้อยเท่าแล้วมั้ง
มันก็เหมือนกับตอนที่โรงไฟฟ้าตอนปีโรงไฟฟ้าอะพี่ที่
ไม่รู้กี่ร้อยเท่าแล้วอะ
PE มันก็เยอะเฮียมันก็ราคาก็ไปต่ออะ
ครับ
ก็กลัวกลัวจะไม่ได้ของกลัวจะไม่ได้มีติดพอร์ตไงพี่ต้องดุล
ครับ
ดูอย่างนี้ขึ้นห้าของขึ้นสาม
กลัวไม่ได้ของก็ได้แต่ว่าต้องกลัวดอยด้วย
อืมครับ
ถ้ากลัวดอยต้องกลัวดอยก็คือต้องดูจุดคัดนะครับถ้าต่ำกว่า462นะครับต่ำกว่าจะเป็นจุดคัดลอสรับก็ต้องรอย่อหน่อย
ขออีกทีครับพี่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ
รั บ500ต่ำกว่า462 462 คัดลอสครับ
462 460
ครับ
รับ500หูยมันจะ
ครับผมฮะ
ลงมาให้รับไหมเนาะ โอ้แต่วันหนึ่งเขาเหวี่ยงขึ้นไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ก็ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ไม่เอาหรือว่า
ไม่ได้ไม่เอา
ตรงนี้เข้านี้530 บาทคัดลอส460นะเอาไหมล่ะตรงเนี้ยขาดทุนเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห ก็เกือบเท่าไหร่เนี่ย30ร้อยเกือบ
70 บาทอ่ะ
70จุด 70 70บาท
ครับ 13% น่ะถ้ารับความเสี่ยงได้ก็เข้าก็ได้
อืมอันนี้ก็ต้อง
ถ้าใครรับความเสี่ยงจะขาดทุน 13% ได้ ตรงนี้53 535เข้าก็ได้ครับนะฮะ
<laughs>
แต่ถ้าแบบทางให้ดีก็ต้องรอย่อลงมาหน่อยรับประมาณ500ต่ำ460คัดรอเพราะจุดคัด มันอยู่ตรงนั้นไง
ครับ
จุดคัดเนี่ยนี่มันเป็นความยากง่ายของการเล่นหุ้นน่ะเพราะว่าบางทีแล้ว
ใช่พี่
อยากเล่นเลยซื้อเลยก็ต้องแลกกับจุดที่แบบขาดทุนเยอะแต่ถ้าแบบ รอหน่อย ซื้อได้พอต่ำกว่าจุดคัดขาดทุนก็ไม่เยอะแต่ก็ต้องแลกกันว่าถ้าเผื่อไม่ได้ของอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่ต้องออฟเซ็ตกันสำหรับ
ครับ
ในการที่จะเข้าเลยไหมขาดทุนเยอะหรือ ถ้ามัน ไม่ไกลจุดคัดมากอันนี้สามารถเข้าเลยได้
ครับ
มันขึ้นอยู่กับ แพทเทิร์นราคาการเคลื่อนไหวราคาหรือว่าจุด ราคาตลาดณตอนนี้กับจุดคัด อยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับก็ต้องคำนวณ
ประมาณเนี้ยนะครับก็
risk reward ก่อนที่จะเข้าไปด้วย
ครับใช่ครับผมเพราะว่า มันก็มี ตั้งมากมายในการ ที่จะเข้า
มีตั้งหลายตัว
นะครับ หุ้นก็ไม่ได้มีตัวเดียวเดลต้าตัวเดียวในตลาดเนี่ยครับ
อืม ครับ
มีหลายตัวอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นรอบของการขึ้นดีๆอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็ต้องระวังในทางลงด้วยหุ้นมันมีขึ้นมีลงนะครับ
ครับ ครับพี่
ขึ้นได้ ลงมันก็ลงได้เยอะเหมือนกันก็อยากให้ทำใจเป็นกลางอะสำหรับการ
อืม ครับ
อยู่ในตลาดนะนะครับคือ
ครับ
จังหวะ ดูที่จังหวะมากกว่าอย่าไปตามอารมณ์ไปตามเซนิเมนต์เพราะว่า
อืม
อันนั้นมันเป็น ผงชูรสมันเป็นสิ่งปรุงแต่งที่ ทำให้เราเนี่ยมันแบบ เป๋ไปตามนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ มัน ฉับฉวยไง
ครับ
นึกภาพไหม มันฉับฉวยนะครับจุดสำคัญก็คือ เน้นแผนที่เรา ดูไว้จุดที่เหมาะสมมูลค่าหุ้นไม่แพง direction เป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง sentiment เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบมาระยะสั้นๆเองเดี๋ยวมันก็หายไปครับอย่างวันนี้ sentiment ดีก็คือเรื่อง ไม่ล็อกดาวน์ แล้วก็ กิจการไม่ปิดใช่ไหมเดินทางได้เน้นกลุ่มแค่บางจังหวัดวันนี้คือ
ครับ
sentiment บวกไงแต่ถ้าพรุ่งนี้เกิดผู้ติดเชื้อโป้งขึ้นมา300คน
อืม
พรุ่งนี้ก็คือ sentiment เชิงลบเนี่ยมัน sentiment มันดิ้นได้ไงมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อยู่แล้วในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ
ครับ
เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องอ่าน direction ให้ถูกนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็อ่านว่ามันเป็นแค่ rebound นะครับสำหรับตัวภาวะตลาดก็
อืม
แถวประมาณ1455นะแล้วก็ถัดไปประมาณเท่าไหร่นะ1470ที่บอก
ครับ
ครับแล้วก็ตามแผนก็คือ ยึดไว้เหมือนเดิมนะฮะ3แนวที่บอก
ครับ
รอลงถึงตอนนั้นนะให้กล้าแล้วกันตอนมันลงไป1350นะ
ครับ
นะฮะตอนนั้นนะ ให้กล้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันจะโคโลฟิลเลยผมก็พูดนำมาหลายครั้งแล้วนะครับ
<laughs> อ่า
เดี๋ยวมันจะโคโลฟิลเลยคือถึงวันนั้นมันจะกลัวกันละว่าแบบ
คือตลาดตอนนี้อย่าเพิ่ง ครับ
จะลงไป 1,300 หรือเปล่า 1,300 แล้วจะลงไป 1,200 หรือเปล่าเฮ้ยเรารอให้มันผ่านจุดต่ำไปก่อนแล้วค่อยซื้อเอาพอมาดูทีนึงเอามันขึ้นมาแล้ว
ครับ
1,300ไม่ได้ซื้อแล้วเพราะตอนนั้นไม่กล้าอย่างเงี้ยเป็นประมาณนั้น
ได้ครับเอาพี่อ่องขออีกตัวนี้ครับ
นะฮะ ครับผม
เห็นวันนี้ก็ขึ้นมาแรงเหมือนกันอีออน
ครับ ตัว EON นะครับ EON เนี่ยก็
ครับ
เป็นภาพการไต่ระดับปรับตัวขึ้นมานะครับ ถ้า ซื้อเนี่ยนะครับก็ได้นะครับ ก็จะมีที่บริเวณประมาณ210 บาทนะครับแล้วก็ต่ำกว่า202 บาทคัดลอสครับ
210 บาทรับครับ คัดเท่าไหร่นะครับพี่
ครับ 202 บาท
202 บาท ครับ เนี่ยมีโอ้โห
แต่จริงๆนะอันเนี้ย คือสังเกตนะนักวิเคราะห์ ไม่ค่อยแนะนำผู้ที่มัน active ที่เป็นแบบ more active นะ
ทำไมครับ
อย่างแบบ 5 อันดับแรกเนี้ยเขาไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันเท่ากับผลมันออกแล้วไง
อืม
มันขึ้นมันเฉลยแล้วอย่างเงี้ย
ครับอ๋อมัน sell on fact sell on fact แล้ว
ทางที่ดีเขา ตู้เบสตัวที่มัน มันยังไม่ขึ้น อันพวกเนี้ยมันคือภาพเฉลยแล้วไงแล้วเราเหมือนกับเรา
อืม
follow momentum ต่อซึ่งก็ได้นะ
ครับ
สาย follow ก็ได้แต่ว่า
แต่ว่าก็ต้องเป็นการเก็งกำไรแล้วล่ะ
มันจะ ค่อยๆมันจะเสียเปรียบเพราะว่าบางทีแล้ว ถ้าเจอแนวต้านแล้วมันจะไม่ขึ้นแล้วไงเท่ากับเราก็ไปซื้อดอยเลยเพราะเราซื้อ
ครับ เราไปซื้อซะที่สูงเลย
หุ้นที่มัน ข้อสอบออกแล้วว่ามันขึ้น เห็นป่าวไหม
ครับคือเราไปซื้อในที่บริเวณที่ทุนมันสูงอ่ะคนอื่นก็มีทุนต่ำๆกันหมดแล้ว
เราต้องซื้อหุ้น เราต้องเก็งข้อสอบ เราต้องเก็งข้อสอบไม่ใช่ ไปข้อสอบเฉลยแล้ว เราต้องเก็งข้อสอบ ว่าเก็งว่ามันจะขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีจุดหนีว่าต่ำกว่าคัตลอสอะไรทำนองเนี้ยอันนี้ฝากไว้นะ
ได้ครับ
ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ครับผม
ได้ครับพี่อ๋องโอ้วันนี้พี่อ๋องเตือนสตินักลงทุนได้เยอะได้ดีมากเลยครับบอกเลย ขอบพระคุณพี่อ๋องมากๆเลยนะครับ
ครับตามคอนเซ็ปต์ครับเพื่อรักระหว่างดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่อ๋องครับ
ครับเก็บความกล้าไว้เดี๋ยวได้กล้าแน่เชื่อผมเถอะครับได้กล้าแน่โดยเฉพาะหลังปีใหม่อ่ะครับครับผม
โอเคครับ ได้ครับขอบคุณครับพี่อ๋องครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับพี่อ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาติครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับพี่อ๋องมองว่าเซ็ตจะมีแนวต้านที่1455ถึง1470นะครับส่วนพี่นักลงทุนที่ตามพี่อ๋องมา ตั้งแต่เมื่อเช้า ตัวเซ็ตตัวไทยคมขอโทษครับตัวไทยคมก็ ให้ทยอยทำกำไรนะครับส่วน PSL ก็สามารถถือต่อออกไปได้นะครับแนวต้านก็8บาทแต่ถ้าต่ำกว่า7บาท25สตางค์อันนี้ให้เป็นแนวคัดนะครับ PRM ให้รับได้ที่7บาท60สตางค์นะครับแล้วก็คัดที่7บาท40แนวต้านที่8บาท50สตางค์ส่วน TFEX ที่พี่อ๋องให้ short เมื่อเช้าให้ปิด short ไปก่อนนะครับส่วน GOH 2021ขออภัยครับก็เป็นย่อ long นะครับเอาละครับเดี๋ยว